เกี่ยว โอ้เกี่ยวเอาเลย แม่จะช่วยได้ไงล่ะตุ๊กแก ดู ไวแท้ล่ะ เห็นกระโดดไล่กันตกลงต้นไม้ตุ๊บๆเมื่อกี้เนี่ย พ่อพญานาคปล่อยได้บ่ ปล่อยเนาะ ปล่อยตุ๊กแกซะ ปล่อยซะ มันจะเป็นกรรมนะ ปล่อยไปสู่ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระภาพซะลูก ปล่อยซะปะ วันนี้วันที่เก้านี่ตรงนี้ เห็นไล่กันมาแต่นู่นนะ โดนต้นไม้ตุ๊บ ไล่มาคุณแม่กวาดใบไม้อยู่ มาไล่ตุ๊กแกก็ไม่ทันเห็นงูพุ่งมา อ่ามาตะปบกันอยู่ข้างต้นหัง ปล่อยซะ ปล่อยซะ ต่างคนต่างอยู่ซะเนาะ วันนี้วันที่เก้าเมษายนพศหกสี่ เวลาประมาณบ่ายกว่าๆบ่ายเท่าไหร่ บ่ายหรือยังไม่บ่ายไม่รู้เที่ยงสักครู่นี้เอง ปล่อยเนาะปล่อยเนาะ ปล่อยซะปล่อยซะปล่อยเขาซะ ปล่อย ปล่อยค่ะ ปล่อยซะพ่อ พ่อปล่อยซะ พ่อ พ่อกุมพี พ่อกุมพี คายตุ๊กแกซะค่ะ ปล่อยซะปล่อยปล่อยให้เขาเป็นอิสระภาพเนาะ ไม่ต้องกวนกันละไป ปล่อยปล่อยตุ๊กแกซะ ปล่อยเนาะ ปล่อยซะปะ ตุ๊กแกก็อย่าขี้ใส่ศาลาสิเนี่ยพ่อคุณพี่ก็จะหมั่นไส้อะสิ คุณแม่ให้อยู่ในบ้านก็ขี้สกปรกไปทั่วเลย หน้าฝนตกแล้ว ปล่อยซะปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยซะ ไม่ปล่อยเลย คาบหัวซะแน่นเลย ตุ๊กแกก็ดื้ออยู่ในบ้านก็ขี้สกปรกเลอะเทอะ พ่อกัมพีก็หมั่นไส้สิ ปล่อยซะสั่งสอนเขาก็พอ ปล่อยตุ๊กแกซะ ปล่อย ปล่อย คุณแม่ก็ไม่กล้าจับหัวงูจากตุ๊กแก กลัวงูจะกัด ได้แค่เอาไม้ต้อยนี่ ปล่อย ปล่อยซะลูก ปล่อย ปล่อย ปล่อยเนาะ ไม่อาฆาตเขาละ แค่เตือนเขาก็พอ ไม่ทำให้เขาตายเนาะ ปล่อยซะ ปล่อย เออ ปล่อย งูเยอะออกที่ดอยเนี่ย อ้าว อ้าวยกกันไปโน่นแล้ว ไหนอะปล่อยหัวตุ๊กแก ปล่อย ปล่อย กัดหัวตุ๊กแกน่ะซะแน่นเลย เนี่ย แล้วแม่จะช่วยเธอได้ไงตุ๊กแก ทีหลังอย่าดื้อหลาย อย่ามาขี้ใส่ศาลาเลอะเทอะหลาย พญานาคมันก็หมั่นไส้เอาละ นะ ไม่ยอมปล่อยนะทำไงอ่ะ ปล่อยปล่อย อ่ะกัมมุนาสติโลโก ช่วยไม่ได้ก็อุเบกขาแล้วเด้อ